สวัสดีครับกลับมาเจอกันแล้วนะครับนะก็จากที่ได้เข้าร่วมโปรแกรมการใช้เวลาว่างนะครับ ผมนะก็มีกิจกรรมกีฬาครับดีๆมานำเสนอครับและเป็นที่น่าสนใจด้วยนะเพราะแน่นอนครับกิจกรรมกีฬาเนี่ยที่ผมได้คัดเลือกมานะก็มาจากการ แนะนำครับและตอบแบบสอบถามของ นิสิตนักศึกษาทั่วประเทศเลยเราลองมาดูกันนะว่ากิจกรรมน่าสนใจมีอะไรบ้างครับผม อันดับแรกเลยครับขอแนะนำเลยกิจกรรมนี้ครับแค่ใส่ชุดกีฬาใส่รองเท้าก็ไปได้แล้วเพราะนั่นคือเดินวิ่งนั่นเองนะครับผมจะเดินในสวนหรือว่าเดินในที่โล่งที่กว้างครับที่บริเวณใกล้มหาลัยเราทำได้ทั้งหมดเลยนะครับผมถัดมาครับเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เรานำคืออันดับที่2นะก็คือในเรื่องของฟุตบอลและฟุตซอลครับผมนะลูกกลมๆครับที่เราเตะส่งกันจนพาเข้าไปทำยิงประตูได้เนี่ยแหละครับผมเป็นกีฬาที่ยอดนิยมเป็นอันดับที่2นะถัดมาครับอันดับที่3ครับกีฬานี้ต้องมีไม้นะไม้ยาวๆครับกับลูกของไก่ครับแน่นอนอันดับที่3นี่ก็คือแบดมินตันนั่นเองซึ่งแน่นอนที่ผ่านมาครับน้องวิววิวกุลนะก็เป็นเจ้าของเหรียญเงินครับที่โอลิมปิกที่ปารีสครับผมอาจจะมีแรงนี้ส่งมาทำให้แบดมินตันอยู่ในอันดับที่3นะครับถัดมาครับกิจกรรมกีฬาที่น่าสนใจครับอันดับที่4ก็คือบาสเกตบอลนั่นเองนะครับผมนะกีฬาบาสเกตบอลครับเลี้ยงลูกครับผมและชูตลงห่วงฝั่งตรงข้ามให้ได้นะเล่นกับเพื่อนก็สนุกสนานดีครับผมเป็นกีฬาที่ใช้ความคล่องแคล่วว่องไวพอสมควรเลยทีเดียวครับอันดับที่4ครับเป็นกีฬาที่พาลูกลอยไปลอยมาข้ามเน็ตครับผมและเป็นอีกหนึ่งกีฬาครับที่ยอดนิยมของคนไทยที่จะตามเชียร์กันนั่นก็คือวอลเลย์บอลครับผมนะที่ตามเชียร์ก็คือทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั่นเองนะครับก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมชาติไทยวอลเลย์บอลหญิงด้วยนะครับผมอันดับที่6ครับเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ใช้ไม้ครับนั่นคือกีฬาปิงปองหรือเทเบิลเทนนิสเองครับมีโต๊ะอยู่ในที่ร่มครับผมนะก็จะสามารถเล่นกีฬาชนิดนี้กับเพื่อนๆและครอบครัวได้นะครับผมอันดับที่7ครับอันนี้เรียกว่าต้องเปียกกันหน่อยแหละเพราะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาว่ายน้ำครับนะว่ายน้ำสุขภาพนั่นเองนะครับผมนะอาจจะมีทั้งฟรีสไตล์ท่ากบนะกรรเชียงนะหรือผีเสื้อก็แล้วแต่หรือจะเป็นแบบ ท่าอิสระของเราก็ได้แต่ขอให้ได้ลอยตัวอยู่ในน้ำอย่างตลอดและต่อเนื่องนะครับผมนะอันดับที่8ครับอีกหนึ่งกิจกรรมกีฬาที่ยอดนิยมก็คือจักรยานครับผมนะเน้นปั่นในระยะทางที่ไกลกว่าวิ่งพอสมควรเนาะเพราะเราจะได้เห็นครับว่าเฮ้ยระยะทางที่เราปั่นจักรยานเนี่ยมันจะยาวและไกลกว่าวิ่งดังนั้นการชมทิวทัศน์การเห็นภาพต่างๆนี่ครับจักรยานก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่สำคัญครับจักรยานเนี่ยจะช่วยลดอาการบาดเจ็บด้วยนะของข้อต่อต่างๆครับเพราะไม่มีแรงกระแทกใดๆครับผมอันดับที่9ครับอีกหนึ่งกีฬาไทยที่ได้รับความนิยมอันดับที่9ของ นิสิตนักศึกษา มหาลัยทั่วประเทศก็คือเรื่องของมวยไทยครับแต่ไม่ใช่มวยไทยต่อสู้นะน่าจะเป็นในเรื่องของ มวยไทยแบบท่าทางนาฏมวยไทยพวกนี้ครับที่ช่วยออกกำลังกายก็คือเป็นเหมือนรูปแบบหนึ่งของแอโรบิกนะครับผมและสุดท้ายครับที่ได้รับ การตอบสนองถึงความต้องการของกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมทางน้ำชนิดหนึ่งครับชื่อคือเรือพายนั่นเองการพายเรือเนี่ยนะครับเป็นอันดับที่10ครับที่ผมจะแนะนำเนาะพายเรือนี่ต้องบอกว่าข้อต่อไม่เจ็บนะแล้วก็อาจจะดูเฮ้ยมันดูไกลตัวเปล่าแต่เดี๋ยวนี้ครับมันก็จะมี SUP board เป็นกระดานยืนพายเนาะหรือถ้าเกิดในฟิตเนสครับที่แปรรูปแบบมาจากเรือกรรเชียงที่หันหลังพายก็คือในประเภทของเครื่องอีโกที่สามารถดึงได้เลยครับผม10อันดับนี้ลองเอาไปเลือกอยู่ในโปรแกรมของเรานะทุกสัปดาห์ได้เล่นกีฬาได้ออกกำลังกายแน่นอนครับผมสุขภาพดีแข็งแรงครับผมพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยครับสวัสดีครับ